เจอกันอีกแล้ว วันนี้ มีเมนูพิเศษบังเอิญป้าข้างบ้านเอา อาหารอร่อยอร่อยมาให้นะฮะ เป็นอะไรมาดูนี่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 มาแล้วนี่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  เมี่ยงคำ เมี่ยงคำเมี่ยงคำนี่ใบชะพู แล้วก็อะไรเนี่ยของประกอบเขา นี่เห็นไหมฮะ โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย ยังไม่ทันกินนะเนี่ยแซ่บแล้ว เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวน้ำลายไหลนะ เขาใส่อะไรก่อนวะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราก้ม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 ดูก่อนแป๊บหนึ่งเอ๊ เดี๋ยวทุกคนนอกจอน้ำลายไหลแล้ว ใส่อะไรก่อนไหม ใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะ เข้าปากหมดเลย มีถั่ว มีหอม มีพริกโอ้หลายรสจังเลย มีมะนาวด้วยมีมะนาวด้วยมีขิง มีขิงมีขิงนี่ รสชาติจะเป็นไงก็ดู มีหอมใส่หอมใส่หอมใส่หอมหน่อยใส่หอม เอ๊ะอันนี้เขาเรียกอะไรวะเนี่ย ที่แกเอามาให้เมื่อกี้เนี่ย มะพร้าวคั่วอ๋อนี่ฮะมะพร้าวคั่ว นะฮะคนจีนยังไม่รู้เลยนะมะพร้าวคั่วไง กระเทียมมีกระเทียมด้วยใส่กระเทียมโอ้ กระเทียม มะนาวเอ๊ะมะนาวเมื่อกี้เห็นไปแล้วโอเค แล้วก็เนี่ย มันจะ เขาเรียกอะไรอีกอะ นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มโอ้น้ำจิ้มเนี่ย อ้าวไม่เคยกินอ่ะ นี่เป็นไงฮะนี่นี่นี่โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ นี่เห็นไหมฮะ ก็พันแบบนี้ ไม่รู้นะเห็นเขาพันกันอย่างนี้แบบนี้ นึกว่าเคี่ยวหมาก <laughs> อมหวานอมเปรี้ยวไม่หมดทุกคนเลย ทุกคนเลย แซ่บ แซ่บหลายเลย มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมากินเด้อ โอ้ สองอันแล้ว ใส่ไป ใส่ไป ยังไม่รู้กล้องเห็นป่ะไม่รู้เนี่ย เบิร์น ไม่มีตากล้อง วางไว้กับมุมสังกะสีนู่น ใส่น้ำจิ้มต้องใส่ครบนะฮะ ใส่บ่ครบเนี่ยบอแซบเด้อ จะบอกให้
Okay. Yeah.
มาชิม นี่ ผ่าน
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
อาหารทางเหนือเขาอาหารว่าง
ตอนนี้ไม่ว่างซักผ้าอยู่
ห้องรกมาหน่อย อร่อย
แซ่บหน่อย
แซ่บเว้ย ดูดิ
อื
มีหลายอย่างมากเลย
ม
โอ้ตอนนี้เผ็ดแล้วเนี่ย สงสัยใส่พริกเยอะกว่า <laughs> เผ็ดแล้ว
พอแล้วเผ็ด
ช่อง khanainn Channel พาชวนจิมอย่าลืมติดตาม YouTube นะ เผ็ดแล้ว โอ้ย ขึ้นสมองเลย เอาอีกเผ็ดแต่อร่อย ขอบคุณที่ติดตามช่อง khanainn ไม่ใช่คณะศิลป์นะ khanainn Channel ตอนนี้ยอดติดตามก็ 20,000 กว่าแล้ว ขอบคุณครับ ภูมิใจมากที่กดยอดติดตามเยอะ ปกติมีแค่หลักพัน 1,500ไม่รู้ผีบ้าผีบออะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะ ยอดติดตามพุ่งปุ๊บเห็นคนบ้าๆออกที่ กล้องป่ะไม่รู้ มาเด้อมาเด้อ ทั้งเผ็ดทั้งเผ็ด ไม่ใช่เผ็ดเผ็ดไม่ใช่เผ็ดตัวนี้นะอันนี้หวานไม่ใช่เผ็ดพริกเนี่ย
แถมกำลูก
เนี่ย เห็นไหม สีชวนกินเลย
เผ็ด แต่มันก็จะหมดแล้วนะ
ออกหลายรสมากเลยอ่ะ ถ้าใครคนเหนือ
เหนือแต่
เหนือแต่ กินเนี่ยคนอีสานมันมีหรอกเด้อบอกให้ ผมคนอีสานมันมี
ไม่เล่าเลย
มันเป็นเล่าแต่คนอีสาน เล่าจากเมบุรุ มาเด้อ ผมลูกครึ่ง โคราชบุรีรัมย์ โอ้ย จริงๆยิงมัน เครื่องเทศหมดแล้วโอ้ขอบคุณป้าเด้อป้าเอ็ด ทำอะไรมาให้ด้วย โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้โหสงสัยน้ำลายไหลแน่นอนเลยเนี่ย จะยิ้มน่ะ ทั้งตัวหมด ใบชาพูหลังบ้าน จะบอกรสชาติยังไงดี มันมีหลายรสอ่ะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยน้ำจิ้มมันจะออกหวานๆไอ้ที่เผ็ดคือเผ็ดพริกเนี่ยโอ้โหเผ็ดก็ไม่ให้เผ็ด เผ็ดไม่ว่ามันมาเจอไอ้ตัวนี้ด้วยนี่หอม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 เนี่ย โอ้สุดยอด ก็มีเปรี้ยวด้วย มะนาวมะนาว โอ้ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ ถ้าใครดู YouTube อยู่ นะฮะ งานนี้ ไม่มีเลิกลาการอิ่ม โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ ดูถั่วดูถั่ว เจ้าดูถั่ว ว่ามันอร่อยขนาดไหน ดูถั่ว ดูไว้ดูไว้ บ้านเราจะมีกินเด้อเดี๋ยวนี้ เนี่ย สุดยอด เสื้อตัวเก่าอีกแล้ว อัดคลิปไหมก็ตัวเก่า เพราะอะไรอากาศเย็น น่าอยู่ในบ้านนะเนี่ย หนาวอ่ะทำไงได้ ทำไงได้มันหนาวมันหนาวเย็นนี่ก็20 องศาดูนะ มาเด้อมาเด้อ khanainn Channel พากิน เมี่ยงคำ โอ้เหงื่อแตกแล้วงานนี้ หายหนาวแล้ว ใส่มะนาวหน่อย จี๊ดจ๊าด ใส่ถั่วหน่อย ใส่ถั่วให้มัน นี่ รสชาติเป็นไง สีสันเป็นไง ก็อร่อยสิ ดูถั่วดูถั่ว ว้า สงสัยน้ำลายไหลแน่นอนเลย คนดูอ่ะ <laughs> ครับก็ ขอขอบคุณที่นั่งชม คนบ้าจนจบคลิปนะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้เลยเด้อ
มันสิเบิดแล้ว
มันจะหมดแล้ว หมดนี่ก็จะไปอัดยังต่อแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เดี๋ยวจะพักนี่แหละไปจิ้มพริกกิน นี่ดูเบิ้งดูถั่วดูถั่ว
เผ็ด
หมดเอาหมดอ่ะดูดู
เผ็ด เหนือกับอีสานจะตีกันนะ
ไง อร่อย
หอม ล้ำขนาด
โอ้ ล้ำ ล้ำขนาด ล้ำขนาดเขาบอกว่าล้ำขนาด จะลุกขึ้นลำแล้วเนี่ย
เข้มข้นมาก
ดูดิ
ข้นมาก น้ำหมดน้ำหมดเลยแต่เนี่ย
ดูดิแซ่บมาแซ่บก็เหลือแค่นี้แหละ ที่เหลือก็ผักก็กินกับพริกเอา ดูเอา
เผ็ด เผ็ดแสบเผ็ดกว่า
พริกพริกไม่เผ็ดเผ็ดนี่นะพริกเผ็ดเผ็ดพริกดีนี่นี่พริกน้อยๆนี่
ซอยมา
เออพริกซอยๆน้อยนี่เผ็ดพริกไง โอ้ เล็กพริกขี้หนูเล็กพริกขี้หนูเผ็ด
จิ้มเนาะ
ป้าจะไปแล้วเดี๋ยวถ่ายดูให้จบแล้ว ให้หมดนี่เลย ให้น้ำลายไหลข้างเลยคนดูเนี่ย โอ้
ขาดกุ้ง
นี่นี่ สุดยอด
โอ้ ย กับเผ็ดไอ้ห้อง
อร่อยก็อร่อย
จิ้มกันเหนียว มือกุ้ยเลยเหรอ ว้าวเจ้า
โอเค คลิปนี้แค่นี้นะสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เผ็ด